สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการ ช่องมหาส่องพระบ้านของพ่อใหญ่มหา มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ มากับสายฝน เย็นฉ่ำในยามเย็นเช่นเคยนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหา เดินทางกลับ จากมหาลัยมาก็น้ำท่วม รถติดมโหฬารเลยนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าในเขตกทม. ต้องทำใจนะครับ มาถึงบ้านก็ อาบน้ำทานข้าวสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาแล้วก็ ไม่ลืมที่จะ หยิบพระ ที่เรามีมาส่อง เรียกว่ามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟัง กันนะครับ ใคร เข้ามารับชมแล้ว ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับ <coughs> ขณะทำการอัด คลิปพระลีลาทุ่งเศรษฐีเขาเขย่งอยู่นี้ก็เสียงฟ้าร้องดังพรึมพรำพรึมพรำ อย่างชัดเจนนะครับ พ่อใหญ่มหาอยู่กทมนะครับเพื่อนๆกทมนี้ ฝนตกทุกวันนะครับช่วงนี้ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหน กันบ้างนะครับฝนตกบ้างหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆเราเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะครับ เรียกว่าบุญสัมพันธ์กันจึงได้มาเจอกัน พระบรมครูองค์ศาสดาเอกของเราพระองค์ทรงตรัสว่า ญาติมีสอง ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ ญาติทางสายโลหิตนะครับพี่น้องที่เกิด ในท้องแม่เดียวกันคลานตามกันมา เรียกว่าญาติทางสายโลหิตนะครับ ประเภทที่สองญาติทางธรรม นะครับ มาฟัง พระ สวดมนต์มา ถวายสังฆทานที่เดียวกันมาทำบุญร่วมกัน มา สวดมนต์ไหว้พระจำศีลที่วัดเวฬุวันจึงได้เจอกันมาสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดเชตวัน เมือง สาวัตถี แคว้นโกศล มาเจอกันบ่อยเข้าเกิดความสนิทชิดเชื้อกันจึงเป็นญาติทางธรรม นะครับ มาฟังธรรมมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ นานวันเข้าก็กลายเป็นคนที่สนิทชิดเชื้อกันจึงกลายเป็นญาติทางธรรมกัน พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แค่นั้นนะครับ <coughs> ดังนั้นญาติเนี่ยมีสองประเภท นะครับ เรา ก็ถือว่าเป็นญาติทางธรรมนะครับเพื่อนๆได้มาพูดคุยได้มาแลกเปลี่ยนได้มา สนทนาธรรมกันจึงได้เป็นญาติทางธรรม นะครับ ดังนั้นเพื่อนๆเข้ามารับฟัง เหมือนพ่อใหญ่มหาเข้าไปรับชมรับฟัง เรื่องราวต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ ทำลงในช่อง YouTube ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามซึ่งกันและกันนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเข้าไปฟังท่านพูดท่านก็เข้ามาฟังพ่อใหญ่มหาพูดนะครับดูแล้วดูอีก นะครับองค์แล้วองค์เล่านะครับ ฟังบ่อยๆก็ได้ปัญญานะครับ สุสูยังรปเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานะครับ ดังนั้นเรา จึงมี ความที่ สนใจ แบบเดียวกันก็คือพระ เกจิอาจารย์พระเครื่องพระบูชานี่แหละครับ อย่างองค์นี้เป็นพระลีลาทุ่งเศรษฐีเขาเขย่งนะครับ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับเพื่อนๆอายุก็700 กว่าปีโดยประมาณนะครับก็ เป็นพระเนื้อดิน มวลสารชนิดเดียวกันกับพระซุ้มกอกำแพงเลยนะครับเพื่อนๆครับด้วยความเคารพสมัยก่อนนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับท่านอาจารย์ตรียมประวายเนี่ย ท่านเป็นผู้จัดเป็นเจ้าภาคีนะครับ เป็นเจ้าภาคี ราชันแห่งพระเครื่อง ราชินีแห่งพระบูชาเนี่ย ท่านจัดสมเด็จวรคัง พระ สมเด็จนางพญา พระผงสุพรรณพระรอดแล้วก็พระลีลาทุ่งเศรษฐีนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับเป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีนะครับเพื่อนๆเนี่ย องค์ที่พระมหาถืออยู่นี่นะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานท่านก็มาเอาพระลีลาทุ่งเศรษฐีนี้ออก แล้วก็เอาพระซุ้มกอมาใส่แทนนะครับ เนื่องจากผู้ใหญ่มหาได้ศึกษามานะครับ ท่านก็ได้กล่าวไว้เบื้องต้นว่า พระซุ้มกอกำแพงกับพระลีลาทุ่งเศรษฐีเนี่ย มีพุทธคุณเหมือนกันนะครับร่ำรวยมั่งมีสีสุขแคล้วคลาด เมตตามหานิยม มีกูละมึงไม่จนเช่นเดียวกันนะครับ พุทธคุณเนี่ยเนื้อหาเนี่ยมวลสารเนี่ยเหมือนกับพระซุ้มกอทุกประการแต่เพียงว่า ท่านได้กล่าวไว้นะครับว่า พระลีลาทุ่งเศรษฐีเนี่ยนี่เห็นไหมครับนี่ ลีลาทุ่งเศรษฐีเม็ดขนุนเนี่ยเหมือนเม็ดขนุนไหมครับนี่เนี่ยยาว นะครับค่อนข้างยาว เวลาแขวนนะครับเพื่อนๆเวลาเข้ารูปเป็นจะภาคีเข้าเนี่ย รู้สึกว่าพระลีลาทุ่งเศรษฐีเนี่ยท่านจะไม่เข้าพวกนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมครับสมเด็จวัดระฆังก็จะ พองาม สมเด็จนางพญานี่ แล้วก็ พระผงสุพรรณแล้วก็พระรอดเนี่ย ส่วนมากท่านจะเล็กเรียวบาง เข้ากับสมเด็จนี่ได้ดีแต่พอมา พระลีลาทุ่งเศรษฐีปรากฏว่ายาวนะครับไม่เข้าพวก ใส่เป็น5องค์เข้าเนี่ยมันไม่เข้าพวกดูแล้วไม่สวยงามท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ดูแล้วไม่สวยงามดูแล้วไม่เข้าพวกท่านก็เลยอาราธนาท่านลงมานั่งธรรมาสน์ก่อน <laughs> อาราธนาท่านลงมานั่งธรรมาสน์แล้วก็เอาพระซุ้มกอเห็นไหมครับทีนี้ พระซุ้มกอกำแพงพระยาศรีแจงบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนเนี่ยพุทธคุณเดียวกันเลย พุทธคุณนี่แบบเดียวกันเลย นะครับ ท่านเอาพระซุ้มกอนี่มาใส่ เอามาใส่ในเป็นจภาคีดูลองใส่ดูครั้งแรก ปรากฏว่ามันใส่แล้วมันสวยครับเพื่อนๆ พระซุ้มกอกำแพงนี่ใส่แล้วมันเข้ากันมันสวยขึ้นคอแล้วนี่มันสมดุลกันมัน balance กัน นั่นแหละครับท่านเลยอาราธนาพระลีลาทุ่งเศรษฐีเม็ดขนุนนี่ นั่งธรรมาสน์ตลอดไป <laughs> ก็เลยเอาพระซุ้มกอเนี่ย มาขึ้นแทนเพราะมันสมดุลกัน กับพระองค์อื่นนะครับนี่จึงเป็นที่มานะครับ ดังนั้น ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูกันว่า พระลีลาทุ่งเศรษฐีเม็ดขนุนเป็นยังไงเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยองค์นี้นะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับเนี่ยนี่คือดูก็รู้แล้วนะครับแท้ร้อยตานะครับไม่ต้องไป เข้ากล้องขยายกำลังสูงก็รู้แล้วนะครับให้คนดูพระไม่ออกมองไม่เห็น จับไม่เป็นมาส่องก็รู้ว่านี่คือเป็นพระแท้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ลีลาทุ่งเศรษฐีเขาขยงเห็นไหมขยงเขาเล็กน้อยเพื่อนๆดูเห็นไหมครับเนี่ย ปลายพระหัตถ์ตรงเนี้ยจะตรง ซุ้มเนี่ยซุ้มประภาคารเห็นไหมครับเราจะมีเม็ด3เม็ดติดกันกับ ซุ้มนี่เลยนะครับไหล่ทั้งสองข้างจะจดที่ซุ้มไหล่ตกหนา พระพักมีอวบนูนใหญ่มีเรียกว่าหัวในเรือนรางยาวลงมานะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆชายจีวรหรือว่าเส้นผ้าทิพย์เนี่ยก็เรือนรางเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูสิครับดูเนื้อดินเผาดูแร่เม็ดมะขามเดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายก็จะเห็นชัดนะครับเพื่อนๆเราลองมาเอาเข้ากล้องขยายกำลังสูงก็จะเห็นนะครับก่อนอื่นลอง อาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับเพื่อนๆพระเกจิอาจารย์สมัยก่อนนี่ส่วนมากนะครับถ้าเป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆ700 ปีเนี่ย มีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูดแม่เหล็กนะครับ แปลกไหมครับเพื่อนๆ ดังนั้นจึงไม่ธรรมดาหรอกครับ เราจะเห็นว่า คนโบราณโบราณนี่ท่านจะเอาแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ มาผสมเนี่ยทำไมพระแล้วยิงไม่เข้านะครับ ยิงไม่เข้าแทงไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ฟันไม่เข้ายิงไม่ออกเนี่ย มีเหล็กไหลมีแร่ธาตุกายสิทธิ์อยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ดูอีกรอบนะครับ อันนี้ดูดแม่เหล็กเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับดูอีกรอบนะครับเพื่อนๆ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราแบบสบายใจเมื่อเราศึกษาประวัติศาสตร์ท่านแล้วก็มาสัมผัสด้วยแม่เหล็กเนี่ยเราจะรู้ไงครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ดูดแม่เหล็กติดนะครับ <coughs> ไม่มีใครเอาเหล็กไปไว้ด้านในนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ แร่เหล็กแร่ธาตุกายสิทธิ์เป็นของจากนอกโลกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ เรารู้นะครับ เศษ ดาวเศษลูกอุกาบาต มาจากดาวอังคารมาจากดาวพฤหัสมาจากดาวพลูโตมาจากดวงจันทร์เนี่ย เรารู้หมดนะครับเพื่อนๆลงมายังโลกมนุษย์เนี่ยตกลงมายังโลกมนุษย์เนี่ย ครูบาอาจารย์คนโบราณโบราณเห็นสมัยเขาเก็บไว้เก็บลงมาบดมาผสมลงเป็นมวลสารเห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้คนจีนนะครับเพื่อนๆคนจีนแผ่นดินใหญ่จีนฮ่องกงจีนมาเลจีนสิงคโปร์จีนไต้หวันเวลาเขามาซื้อพระเนี่ย เขาสามารถรู้เลยนะครับเพื่อนๆว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นี่มาจากโลกไหนมาจากดาวดวงไหนนะครับ เอาเข้าเครื่องวัดค่าเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นตัวเลขเป็นรหัสบอกเลยนะครับเพื่อนๆคือเขาเก่งขนาดนั้นนะครับเขาจึงไม่กลัวครับเขาจึงกล้านั่งเครื่องมาลงที่สุวรรณภูมิแล้วก็นัดเราไปส่งพระที่สุวรรณภูมิเลยนะครับ เขาตีตัวไปกลับนะครับ แต่มาถึงบ่ายสองเนี่ย นั่งส่องไม่ถึงชั่วโมงเอาเงินให้เขานั่งเครื่องบินกลับเลยนะครับ เขาไม่เข้ามาใน กรุงเทพหรอกครับ แล้วเขาก็ไม่พูดเยอะนะครับเขาไม่ฟังนิทานเรื่องเล่านะครับเขามีเครื่องมาตรวจวัดค่าเลยนะครับ พระสมเด็จ140 ปี150 ปีเขาจ่ายเงินเลยนะครับ ไม่ต้องบอกเขาว่าพิมพ์ไหนนะครับพิมพ์นิยมพิมพ์ไม่นิยมไม่ต้องบอกเขาเขาไม่ฟัง เขาไม่อยากฟัง นะครับแร่มวลสาร อะไรบ้าง คือเขารู้เลยเอาเข้าเครื่องนี่ถ้า140 ปี150 ปี160 ปี170 ปีเนี่ยเขาจ่ายตังค์กลับเลยนะครับนั่งเครื่องกลับบ้านเขาเลย แล้วถ้าอยากรู้จริงๆเขาก็บอกได้ว่าเนี่ยแร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยมาจากโลกดวงไหนเนี่ย ดาวดวงไหนก็บอกได้เลยนะครับขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองมาเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับพระลีลาทุ่งเศรษฐีเนี่ยองค์เนี้ย สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆเรา ดูที่ ความงามนะครับ ความเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวเราก็จะเห็นนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะครับนี่ คนดูพระไม่ออก บอกไม่เป็นเห็นไม่ได้เนี่ย ก็มองออกนะครับ ก็รู้นะครับนี่เมื่อกี้เสียงฟ้าร้องนะครับเพื่อนๆ เสียงฟ้าร้องนะครับ เสียงฟ้าร้อง น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เรา ฟ้าฝนเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ <coughs> เป็นไงครับ เนี่ย ดูหน้าครับ ดูหน้าท่านนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูเม็ด เนี่ย นางพญา พระผงสุพรรณ พระรอด พระสมกอ สมเด็จวรคัง เป็นจภาคี แม่เหล็กดูดติดหมดแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือพระลีลา ทุ่งเศรษฐีนะครับ เพื่อนๆดูเนื้อสิครับ เป็นไงครับ นี่ ไม่ต้องไปให้ใครดูหรอกครับเพื่อนๆ เรามีองค์ความรู้นี่เราตัดสินได้นะครับ พ่อใหญ่มหานี่ไม่ใช่เซียนพระนะครับ แต่ว่ามีองค์ความรู้ 40 ปี ที่ศึกษามานะครับ แต่เกือบ 20 ปีที่สะสมนะครับ แต่ก่อนที่จะสะสมพ่อใหญ่มหานี่ศึกษามาทุกสำนักนะครับ เมื่อเรามีองค์ความรู้มากพอแล้วก็สะสมนะครับทีนี้ พ่อใหญ่มหานี่จึงมีความมั่นใจนะครับ จึงมีความมั่นใจว่าพระที่ตัวเองครอบครองเนี่ยเป็นพระแท้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ หรือว่าเป็นพระเนื้อผงเป็นไงครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูเนื้อท่านสิครับนี่เนี่ยดูเนื้อสิครับ เพื่อนๆดูสิครับ แท้ร้อยตานะครับ ใครที่ทะลึ่งมา คอมเมนต์แบบไม่รู้เรื่องนี่ โดนหมดแล้วครับ ถ้าไม่มีองค์ความรู้มากพอเนี่ย ท่านไม่ต้องมาปล่อยไก่นะครับ เห็นไหมครับนี่ พ่อใหญ่มหานี่เป็น ครูบาอาจารย์ในมหาลัยที่ มีความรู้ด้านวิชาการพอสมควรนะครับ ไม่ว่าท่านจะมาจากสำนักไหน เนื้อดินยังไง นะครับ ยิ่งเป็น คนสอนด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีด้วยนี่ ยิ่งชอบนะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ดูขาดูเขาท่านสิครับ เป็นไงครับ เงินนะเงินขายได้ไหมเงินนะเงิน ประโยคนี้นะครับพ่อใหญ่มหาตอบกลับแล้วนะครับเงียบกริบนะครับคนนั้น คือชีวิตท่านคงเห็นแต่เงินนะครับเห็นเงินเพียงแค่นั้นนะครับ ท่านจึงเรียกร้องท่านจึงแสวงหาท่านจึงโหยหาเงินนะครับ เพราะชีวิตท่านนี่ ไม่ประสบแต่ความ สำเร็จไม่ประสบแต่ความสุขหรอกครับ เพราะชีวิตท่านโหยหาแต่เงินนะครับ มองแล้วก็เป็นเงินพระแท้ต้องขายได้เงินนะเงินเงิน ขายได้ไหมดูท่านพูดนะครับ พ่อใหญ่มหาไม่ได้ขายพระนะไม่อยากได้เงินเงินมีแล้วนะครับ เป็นความสุขที่นำมาพูดมาแสดงแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน พ่อใหญ่มหาไม่ได้โหยเงินไม่ได้หิวเงินนะครับเพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เพราะเงินตัวเองมีนะครับ มีมากพอที่จะทำให้ตัวเองไม่เดือดร้อนนะครับ ที่ทำลงเพราะความสุข <coughs> ความอยากมีเพื่อน เห็นไหมครับเพื่อนๆดูสิครับ สวยงามนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือเนื้อเขาสิครับเป็นยังไงครับเพื่อนๆ700 ปีควรจะเป็นยังไงครับเนี่ย นี่ลีลาเม็ดขนุนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ยังเป็นรอยนิ้วมือกดอยู่นะครับนี่ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ เราก็มาแบ่งปันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ เพื่อนๆดูแลเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ